ดีค่ะวันนี้นะคะ หญิงจะมาฝังเข็มรักษาโรคที่ Mandarin Clinic ค่ะ ก็อาศัยรถเพื่อนมานะคะ เพื่อนนุ่นค่ะ ค่ะ ก็นุ่นเขาก็สนใจที่จะรักษาโรคด้วยการฝังเข็มหรือว่าการปักหมุดใบหูเหมือนกันนะคะ วันนี้เราสองคนก็จะไม่เหมือนเป็นโรคเท่าไหร่เนาะเราแค่อยากผิวสวยอยากหน้าใสแล้วอยากหุ่นดี ก็ไปค่ะ ดูซิว่าเราจะต้องทำอะไรกันบ้างนะคะค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราสองคนก็ลงทางด่วนพระรามสี่มาแล้ว และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่หน้า Mandarin Clinic แล้วค่ะ นี่ค่ะ เราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ
ค่ะ แล้วเมื่อเราเข้าไปเจอเจ้าหน้าที่นะคะ สิ่งแรกที่เขาทำก็คือวัดอุณหภูมิช่วงนี้เนาะช่วงโควิด แล้วก็วัดความดันค่ะ ก็วัดทั้งสองคนเลยทั้งหญิงกับนุ่นก็ปรากฏว่าความดันปกติดีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หญิงกับนุ่นก็ได้พบคุณหมอนะคะ คุณหมอก็มีการจับชีพจรนะคะ แล้วก็พูดถึงปัญหาที่เราเจอสิ่งที่เราต้องการแก้ไข คุณหมอก็แนะนำหลังจากนั้นค่ะเราก็เปลี่ยนชุดกันเลยค่ะ ที่ Mandarin Clinic เนี่ยเขามีชุดให้เปลี่ยนด้วยนะคะ เพื่อความสะอาดถูกสุขลักษณะนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มฝังเข็มรักษาโรคแล้วก็เสริมสวยกันเลยค่ะ ซึ่งหลังจากที่หญิงคุยกับคุณหมอนะคะ สิ่งที่หญิงกังวลนะคะ ก็คือเรื่องสิวเลยณตอนนี้นะคะ แล้วก็เรื่องน้ำหนักค่ะ คุณหมอเขาก็เลยแนะนำในเรื่องของการฝังเข็มนะคะ เพื่อเพื่อทำให้หน้าใส ลดสิว ลดริ้วรอยนะคะ ในส่วนของการฝังเข็มเนี่ย นอกจากเน้นที่ใบหน้าแล้วเนาะ คุณหมอเขายังเน้นในเรื่องของการปรับสมดุลให้เราด้วยนะคะ ถ้าในคลิปจะสังเกตเห็นว่าคุณหมอมีแบบว่าปักเข็มที่พุงด้วย เพราะว่าเมื่อกี้หญิงปรึกษาคุณหมอนะคะ หญิงมีปัญหาเรื่องการขับถ่าย อ่า คุณหมอก็จะฝังเข็มที่พุงให้นะคะ ทำให้ระบบการขับถ่ายดีขึ้น มีฝังเข็มที่มือแล้วก็ฝังเข็มที่เท้าด้วยนะคะ เรียกว่าปรับสมดุลในร่างกายให้ทั้งหมดเลยนะคะ คือผิวจะได้ใสทั้งตัวนะคะ และนุ่นก็เช่นกันค่ะ นุ่นก็ฝังเข็มใบหน้าเหมือนกันนะคะ คุณหมอก็ฝังให้เพื่อผิวหน้าใสสวยไร้สิวไร้ริ้วรอยนะคะ แล้วก็ฝังเข็มที่ท้องที่มือที่เท้าให้ด้วยเพื่อปรับสมดุลในร่างกาย จริงๆหญิงก็อยากฝังเข็มลดน้ำหนักด้วยนะคะ น่าสนใจมากๆเลย แต่เผอิญว่าวันนี้เรามาฝังเข็มหน้ากันแล้วเนาะ เราค่อยเป็นค่อยไปดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่คุณหมอแนะนำนะคะ ทั้งหญิงและนุ่นก็คือ กังวลในเรื่องน้ำหนัก คุณหมอก็บอกว่าถ้ายังไม่ไม่อยากฝังเข็มจะลองปักหมุดใบหูไปก่อนก็ได้นะคะ ก็ทั้งเราสองคนนะคะ นอกจากจะฝังเข็มหน้า ฝังเข็มปรับสมดุลในร่างกายแล้ว เราก็ยังปักหมุดใบหูด้วยอ่ะอันนี้ของหญิงนะคะ ปักหมุดใบหูเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เข้าสู่การเอาเข็มออกแล้วนะคะ อยากจะบอกว่ารู้สึกเบาสบายผิวไม่รู้สึกเจ็บอะไรเท่าไหร่เลยค่ะ หลังจากฝังเข็มหญิงก็ถ่ายรูปไว้ทุกวันเลยรู้สึกว่าผิวดีขึ้นค่ะ และเพื่อความต่อเนื่องของผิวใสหุ่นดีนะคะ ประมาณ สอง สัปดาห์ หลังจากนั้นหญิงก็กลับมาที่ Mandarin Clinic อีกครั้งนะคะ เราก็จะมาฝังเข็มกันเหมือนเดิมเนาะ ผิวสวยหน้าใสนะคะ แต่ครั้งนี้เราจะเราจะเพิ่มการฉายแสงรักษาสิวฆ่าเชื้อสิวลดรอยแดงจากสิวด้วยค่ะ แต่อันนี้วันนี้นุ่นเขาไม่ได้ฝังเข็มใบหน้านะคะ วันนี้นุ่นเขาปักหมุดใบหูค่ะ เพราะว่าเขาติดใจ เพราะว่าปักหมุดไปแล้วเขารู้สึกว่าหิวน้อยลงนะคะ ควบคุมการกินได้ด้วย ก็รู้สึกว่าพุงแบนลงด้วย นี่นะคะ ก็ปักหมุดก็เบาๆแค่นี้ ส่วนหญิงนะคะ ติดใจในเรื่องของการฝังเข็มนะคะ ใบหน้า เพราะว่าหญิงยังมีสิวอยู่เยอะ อ่า ถึงมันจะดีขึ้นแล้วเราก็อยากจะดีขึ้นอีกนะคะ แล้วก็หญิงก็กังวลเรื่องริ้วรอย เรื่องร่องน้ำหมากนะ คุณหมอก็เน้นเรื่องร่องให้ แล้วก็ปรับสมดุลนะคะ ในเรื่องของการขับถ่ายนะคะ ก็และหลังจากที่หญิงฝังเข็มทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็เอาเข็มออกแล้ว ก็ไม่รู้สึกเจ็บอะไรเท่าไหร่เลยนะคะ รู้สึกว่าสบายเนื้อสบายตัวเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเข้าสู่กระบวนการฉายแสงรักษาสิวแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะเราก็มีปิดตาก่อนนะคะ แล้วเขาก็จะมีเครื่องออร่าไลท์นะคะ ในส่วนนี้ก็จะมีแสงสีแดง สีเขียว สีฟ้า ซึ่งคุณสมบัติก็จะแตกต่างกันไป ก็จะทำให้หน้าของเราใสค่ะ อ่ะ กลับมาดูที่นุ่นนะคะ นุ่นเขาก็จะฉายแสงรักษาสิวเหมือนกันค่ะ ฆ่าเชื้อสิวเหมือนกันค่ะ ก็จะใช้เครื่องตัวนี้เหมือนกันนะคะ ก็จะมีแสงสีแดง ฟ้าเขียวนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ ก็คือหน้าของเราจะได้ใสด้วยนะคะ เพราะว่าคุณสมบัติของแสงแต่ละสีก็แตกต่างกันไปค่ะ และเช่นเคยค่ะ หญิงต้องถ่ายรูปเก็บสถิตินะคะ ว่าหลังจากที่เราไป Mandarin Clinic แล้วหน้าเราก็ใสขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้เลยค่ะ